ฝากถึงระบบหลังบ้านของ Grab หน่อยนะครับ ประเภทงาน Express 2ชั่วโมง ผมไม่รู้หรอกนะว่าระบบหลังบ้านของงาน 2 ชั่วโมงอ่ะมันดีแบบไหน หรือแย่แบบไหน ผมไม่ได้จะมาใส่ร้ายระบบนะ แต่สิ่งที่ผมเจออยู่ ผมอยากให้ทางระบบอ่ะปรับปรุงตรงที่ว่าถ้าลูกค้าเรียกงานอ่ะทำให้ลูกค้ารู้หน่อยไปรับงานกี่จุด ส่งกี่จุดต้องมารับจุดไหนก่อนไปส่งจุดไหนทีหลัง แต่สิ่งที่ผมเจอวันนี้คือลูกค้าก็โทรมาด่าผมว่าทำไมช้าจังเมื่อไหร่จะได้พอผมอธิบายไปว่าสิ่งที่ผมเจออยู่มันเป็นงานระบบ 2 ชั่วโมงรับงาน 4 จุดส่ง 4 จุด แต่สิ่งที่ลูกค้าพูดมารู้ไหมคืออะไรลูกค้าเขาบอกว่าในระบบอ่ะมันไม่ขึ้นว่าไรเดอร์ต้องไปรับจุดไหนก่อนไปรับกี่จุด ส่งกี่จุด ปัญหาคือลูกค้าเขาไม่รู้ มันเป็นสิ่งที่ไรเดอร์ต้องแบกรับหรอผมถามจริงมันเป็นปัญหาของระบบไม่ใช่เหรอระบบมันอาจจะแก้ได้แหละหรือเปล่าหรือเขาอาจจะไม่อยากแก้เพื่อโยนภาระให้ไรเดอร์อย่างเงี้ยเหรอถ้าให้พูดตรงๆก็ตั้งแต่วิ่งงาน 2 ชั่วโมงมาตั้งแต่เป็นระบบ 4 ชั่วโมงอ่ะปัญหาหลักๆที่เจอก็คือแบบที่ผมเล่าไปนี่แหละไม่แก้สักที เจอลูกค้าดีก็ดีไปนะ แต่ถ้าเจอลูกค้าไม่ดีอ่ะด่าไรเดอร์เสียหายก็มี รู้ไหมสิ่งที่ลูกค้าพูดทิ้งท้ายกับผมคืออะไรกูจะไม่ใช้งานแอป Grab อีกแล้ว ทางระบบควรเอาไปพิจารณาหน่อยนะครับว่าทำไมลูกค้าถึงพูดแบบนี้กับผม แต่ก็อย่างว่าแหละไรเดอร์เป็นงานบริการบ่นไปก็เท่านั้นอะ